ต่อไปก็จะสรุปบางเรื่องนะ แต่คงไม่ต้องที่ฮิโรชิมานะ ก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานอีกอย่างรูปแบบหนึ่ง คือพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ก็ท่านวางหลักการและวิธีการไว้เรียบร้อยแล้ว เรานี่เปรียบเหมือนลูกนะ เอาเงินกันแล้วกัน ลูกพระพุทธเจ้า คำว่าลูกเนี่ย ท่านแบ่งเป็นสามอย่างลูกที่เกิดในครรภ์ ของเรา ลูกบุญธรรม แล้วก็ลูกศิษย์ เห็นไหม ทั้งสามลูกเนี่ยถามว่าประเภทไหนสำคัญที่สุด คำตอบก็คือว่าสำคัญเหมือนกัน แต่พิเศษที่สุดนั้นคือ ลูกเชื่อฟัง ลูกเชื่อฟัง ฉะนั้นในการปฏิบัติ ที่เรา เรียนกันเนี่ยต้องเชื่อฟังคำว่าเชื่อฟังก็หมายถึงศรัทธาเป็นตัวแรกกันนะ ฉะนั้นเราอย่าข้ามศรัทธา ศรัทธาคือความเชื่อเนี่ยเชื่อต้องมั่นด้วยนะ คือพุทธเจ้าเนี่ยท่านเปิดโอกาสให้เชื่อและต้องประกอบด้วยความเฉลียวฉลาด แล้วก็ วิพากษ์วิจารณ์ได้ ไม่ใช่เชื่อเหมือนอย่าง ลัทธิทั้งหลายที่เชื่อเทวดาหรือเชื่อพระเจ้า อันนั้นไม่ต้องทำอะไรเชื่ออย่างเดียว ไม่ต้องใช้ปัญญา แต่พระพุทธเจ้านี้ท่านต้องใช้ปัญญาด้วยเขาเรียกว่าญาณสัมปยุต ฉะนั้นในฐานะเราก็ถือว่าเป็นลูกพุทธเจ้าเหมือนกัน เราก็ต้องเชื่อ ในคำ ตรัสของพุทธเจ้า แล้วการเชื่ออย่างเนี้ย อย่างท่านพระอาจารย์ธรรมบาลก็ ท่านก็อุตส่าห์เน้นตลอด และวันนี้ก็มีคุณโยมวิชัยนะ ก็ได้มาแสดงหลักขั้นตอนของการปฏิบัติ ถ้าจะพูดกันแล้วก็ว่ากว่าจะถึงตรงนี้ มันเป็นธรรมดานะก็ลองผิดลองถูกมา ลองผิดลองถูกมา แล้วก็กว่าจะมาถึงตรงนี้ ก็ผ่านมาเยอะ แล้วก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควรตามที่คิด แต่มาณตรงนี้เราได้ผล ที่เราควรจะได้ก็ได้ หรือที่ยังไม่ได้ พระอาจารย์ธรรมบาลก็บอกว่าให้ทำต่อไป ที่จริงถูกต้อง ตรงที่ว่าในฐานะที่เราปุถุชนเนี่ยทำแล้วต้องมีวิบากคือมีผล สิ่งที่ทำแล้วไม่ได้ผลหรือไม่มีบุญไม่มีบาปคือพระอรหันต์เท่านั้นนะโยมเขาเรียกว่ากิริยา พระบุญท่านเต็มแล้ว อย่างพระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ทั้งหลายก็ดีเนี่ยท่านทำนะงานเนี่ยทำแล้วทำมากด้วย แต่ว่าบุญไม่มีนะ เปรียบเหมือนน้ำที่เต็มตุ่มแล้วจะเพิ่มเท่าไหร่มันก็แค่นั้น อันนั้นเขาเรียกว่า กิริยาคือสักแต่ว่าทำแต่คุณค่าของการสักแต่ว่าทำเนี่ย มีค่ามหาศาลมากกว่าเรามาก ฉะนั้นเมื่อคำว่าปุถุชนอย่างเราเนี่ยทำอะไรต้องมีผลและผลเกิดทันทีแต่จะปรากฏแค่ไหนอย่างไรนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้ต่อไปก็จะพูดถึงว่าอารมณ์ เนี่ย ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่นี่ก็ต้องมีอารมณ์ทั้งนั้นแหละ แต่อารมณ์ในที่นี้จะขอกล่าวเพียงว่า วิสัยประวัติหรือ วิสยประวัติก็ได้ แปลว่าอะไรแปลว่าความเป็นไปของอารมณ์ที่เกิดทางใจ เราเรียกว่าอารมณ์ภวังค์ และทุกๆคนก็มีอารมณ์ภวังค์อยู่ อารมณ์ภวังค์นี้เนี่ยกินความหมายกว้างมาก เช่นเกิดเป็นอะไรก็ต้องมีภวังค์เช่นเกิดเป็นมนุษย์หนึ่ง เกิดเป็นเทวดาหก เกิดเป็นรูปภพ16เกิดเป็นอรูปภพคือไม่พรหมที่ไม่รูปอีกสี่เกิดเป็นเดรัจฉานเปรตอสุรกายนรกก็ต้องมีอารมณ์ภวังค์ทั้งนั้น ถ้าพูดในหลักของปรมัตถธรรมเรียกว่าอารมณ์19ได้แก่กรรมอารมณ์หนึ่ง กรรมนิมิตอารมณ์หนึ่ง คตินิมิตอารมณ์หนึ่ง ทั้งสามอารมณ์นี้เป็นตัวภวังค์ ตัวภวังค์นั่นแหละเก็บไว้คือเก็บอารมณ์ทั้งสามไว้ จึงเรียกว่าอารมณ์เดิม หรืออารมณ์ในอดีตที่ผ่านมา ก่อนที่เราจะมาเกิดในชาติเนี่ยเราก็ตายมาแล้วนะในชาติก่อน และในชาติก่อนเราก็เคยกระทำกรรมมาแล้วเหมือนกัน กรรมก็ถูกเก็บไว้ที่ใจจึงเรียกว่าอารมณ์ภวังค์ คำว่าเก็บไว้ที่ใจไม่ได้หมายความว่าเก็บไว้ที่หัวใจ ไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้น หัวใจนั้นเป็นรูป ไม่ใช่เป็นนามเรียกว่าหทัยวัตถุรูป คำว่ารูป ท่านนิยามคำเป็นภาษาบาลีไว้ว่า รูปตีติรูปัง ธรรมชาติใดย่อมแตกสลายได้ เพราะเหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่ารูป แปลว่าสภาพที่แตกสลายได้ คำว่าภวังค์เนี่ยเป็นนามคือใจไม่ได้แตกสลายได้เหมือนรูป อารมณ์ที่เป็นนามจึงเป็นสันตติคือการสืบต่อจากอดีตชาติมาปรากฏเป็นรูปนามคือเป็นชีวิตในชาตินี้ ก็มีการเก็บอารมณ์เรียกว่ากรรมอารมณ์นิมิตอารมณ์และคตินิมิตอารมณ์เหมือนอดีตชาติเหมือนกัน คำว่าเก็บอารมณ์นั้นต้องสมบูรณ์ด้วยผลของกรรมเรียกว่าวิปากสมังคิตา ภวังค์มีหน้าที่เก็บอารมณ์ เรียกว่ากิจของกิริยาพิเศษกิจคือหน้าที่ ได้แก่หนึ่ง วิปากจิตตะ แปลว่ามีหน้าที่วิบากหมายความว่าภวังค์มีกิจหน้าที่เก็บผลของกรรมทั้งเป็นผลกุศลและผลของอกุศล ข้อที่สองอาเสวนกิจจะ หน้าที่อาเสวนะหมายความว่าภวังค์อารมณ์เนี่ยเกิดบ่อยๆทำบ่อยๆแล้วก็ เกิดบ่อยๆทำบ่อยๆคือไม่ได้หยุดได้คือไม่ได้หยุดต้องมีหน้าที่อย่างนั้นแล้วก็ต้องเก็บไว้บ่อยๆคือเก็บอารมณ์นั่นเองอันนี้ก็เรียกว่าอาเสวนกิจจะ ประการที่สามภวังคะ ในข้อที่สามใช้ว่าอุปนิสยกิจจะ หน้าที่อุปนิสัย หมายถึงมีหน้าที่เก็บอุปนิสัยเดิม และอุปนิสัยปัจจุบันไว้อย่างทุกวันนี้เราเก็บนะ และขณะนี้โยมก็มีอารมณ์ และอารมณ์นั้นจะดีหรือจะไม่ดีเนี่ยก็เก็บไว้หมด เพราะว่าเป็นการเก็บพิเศษ สี่วาสนากิจจะ หน้าที่วาสนาคำว่าวาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ละได้ยากมาก ผู้ที่ละวาสนาได้ มีแต่พุทธเจ้าและมีแต่กับพระปัจเจกพุทธเจ้าเท่านั้น แม้พระอรหันต์ก็ยังละ วาสนาไม่ได้ แต่กิเลสละได้ ท่านจึงเปรียบไว้ว่าวาสนาเหมือนกลิ่นที่ล้างไม่ออกเช่น หมักดองหน่อไม้ไว้ แม้จะนำโอ่งไปล้างให้สะอาดอย่างไร แต่กลิ่นของหมักดองนั้นมีอยู่ ฉะนั้นคำว่าวาสนาจึงละไม่ได้ แต่อารมณ์ภวังค์นี่เก็บไว้ได้ เพราะเป็นกิริยาพิเศษของการเก็บอารมณ์ ประการที่ห้าอนุสัยกิจจะ หน้าที่อนุสัยหมายความว่าภวังค์นี่มีหน้าที่เก็บอนุสัย ที่เป็นอารมณ์ละเอียดอ่อนได้ทั้งหมด ท่านแบ่งอนุสัยไว้7อย่างหนึ่ง กามราคานุสัยได้แก่โลภะเจตสิก สองภวราคานุสัยได้แก่โลภะเจตสิก สามปฏิฆานุสัยได้แก่โทสะเจตสิก สี่มานานุสัยได้แก่มนะเจตสิกคือการถือตัวและยึดมั่น ห้าทิฏฐานุสัยได้แก่ทิฏฐิเจตสิกคือความเห็น หกวิจิกิจฉานุสัยได้แก่วิจิกิจฉาเจตสิกคือความลังเลสงสัย เจ็ดอวิชชานุสัยได้แก่ โมหะเจตสิก เนี่ยที่เรามารู้เนี่ยเพราะว่าถูกเก็บไว้โดยภวังคจิตหรือภวังอารมณ์นั่นเอง ต่อไป6จริตกิจจะ หน้าที่จริตคือมีหน้าที่เก็บจริต จริตนั้นท่านแบ่งไว้ว่า1โลภะจริต2โทสะจริต3โมหะจริต4วิตกจริต5ศรัทธาจริต6ปัญญาจริต7ต่อไปเป็นปรมีกิจจะ ก็หมายถึงการเก็บบารมี ได้แก่1ทานบารมี2ศีลบารมี3เนคขมะบารมี4ปัญญาบารมี5วิริยะบารมี6ขันติบารมี7สัจจะบารมี8อธิษฐานบารมี9เมตตาบารมี10อุเบกขาบารมี นอกจากนั้นภวังค์เก็บนิมิตของอารมณ์และคตินิมิตอารมณ์ไว้ด้วย คำว่านิมิตคือเครื่องหมายให้รู้ ในโลกนี้มีนิมิตทั้งหมดเลยนะ คำว่าคติคือทางที่ไป